สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาส้ม ใกล้สิหมดปีแล้วพี่น้องปีใหม่สิมาแล้ว หลายคนก็กลับบ้านเห็นข่าว หลังไล่กันกลับบ้านกลับ กลับเมือง บ่ดาวก็ตักข้าวไปสีพี่น้องเอ้ย ตักข้าวไปสี ไปสีจักกระสอบนี่บ่ดาว
สาม
สามกระสอบ ข้าวเฮาพี่น้องเอ้ย
ตากระสอบก็
ไปสี
ใกล้ๆนี่เบิดให้กับซื้อกิน
แม่นโฮงสีใกล้ๆมาอยู่นา โฮงสีบ่ได้ไกล จากเถียงนา ไปนี่ก็แม่นแหละโฮงสี ข้าวเฮาก็ คือว่าแหละเนาะพี่น้อง ขายดุดนาไปนำ แล้วก็จงไว้กินบัดนี้คือสิบ่ได้ขายดอก เดี๋ยวไว้กินบัดนี้ ข้าวปีนี้กันได้บ่เท่าปีกาย โอ้ยสะออนไก่น้อยเด้ พุ่นน่ะออกใหม่แล้วพุ่น มีอยู่6-7แม่พี่น้องเอ้ย อยู่คอกงัวน่ะก็2บ่ อยู่นี่3 4ประมาณ6แม่เลยพี่น้องเอ้ย ไก่น้อย ออกลูกใหม่ เบิ่งเขาก่อนเขาเรือสำไดเนาะ ไปพี่น้องเบิ่งเขา เล่านี่ก็ไม่ยาจิก ปานาไก่ยังมาซับของเรา โอ้ยนกเป็นอะไรเนาะนกนี่ซ้ำสิกินบ่เนาะ
เบิดเป็นกระตาละ
เบิดเป็นกระตาเลย
นี่มันกินให้พอได้แหย่ง เป็นกระตาแล้วพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
อันนี้ข้าวเจ้าเนาะ ตัวมันขอนหน่อยๆในเขายังซะ
เจ้า
ข้าวเจ้าคือกัน ปิดดีๆ พวกทะเลแม่ มีแต่ซ้ำนี่เลยรุ่นเดียวกันเลย สามกระสอบนี่ก็เกือบ 3 อาทิตย์บ่จักมันเบิด เพราะว่าเฮากินเน้นกินแต่ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าอะสีมาแล้วก็แบ่งให้ยายน้องหลีดนำ ก็ยังบ่ทันเบิดพี่น้องเอ้ย ยังได้หุงอยู่หลายเทื่ออยู่ ห้าหกเทื่อ ข้าวเจ้า ไปหุงกินกับแกงหน่อไม้ยามมันเดือน 6 เดือน 7 ช่วงนั้นหน่อไม้หลาย ปิดไว้ล็อกไว้พี่น้อง เอามากุญแจ แล้วก็สิเอาเงินไปซื้อเฟืองนำอีกพี่น้องเอ้ย เสื่อที่เฮาซื้อมานะ
ตอนแรกอยากไปจ่าย เขาก็เอาเฟืองมาก่อน
ไปเอาเฟืองมาก่อน มีแต่เงินกีบ บ่จักเงินบาท พี่น้องเอ้ย เผลอเหยียบนี่บ่ได้เลย อยู่นาก็เงียบสงบดี แนมก็เห็นเนาะ โฮงสีข้าว เขาเจ้าเปิดได้ประมาณ 2-3 ปีแล้วแหละ เจ้ามาเปิดใกล้ๆ นาเฮา โอ้ หมาก็สิแล่นไปนำ แก่เฟืองมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้เอาเฟืองใหม่กับเฟืองเก่าพี่น้องเอ้ย อยากฮู้ว่าเฟืองตัวใดมันสิออกดีกว่ากันหั้นนะ บางคนก็ว่าเฟืองใหม่มันจะออกดีกว่าเฟืองเก่า อ้าว บางคนก็ว่าเฟืองเก่ามันสิออกดีกว่าเฟืองใหม่ อ่ะ เฮาก็สิได้ฮู้กันแล้ว เอ้า ก่อนสินะ เพิ่นสิไปเปิดโซล่าเซลล์ พอดีแดดมาพอดีเลย 7 โมงปลายๆ เนาะ หญ้าก็ออกมาแล้ว ลองเปิดเบิ่งดู แดดออกแล้ววันนี้ ตอนนั้นแดดยังบ่ทันมา แผ่นนั้นนะเปื้อนแฮงเลยพี่น้อง แผ่นทั้งเทิงหมู่นะ ขี้ฝุ่นเกาะ หือ ไหลแล้วเฮียไหลแล้ว นี่พี่น้อง ไหลลงหนองแล้ว
ไปแห้งเยอะ
ปลาแรกคือแห้ง ไปแล้วบัดคอยลงไม่ใช่ได้แห้งเลยได้ บัดแห้งบัดคอย อ้าโถ
ป้าทำมันตื่นเต้น
เนาะน้ำ
มาแล้วมาแล้วหมอ
มันจะตกมาหรอ
สวัสดีเด้อพี่น้องเอาเฟืองมาอีกเลยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง อ้าวตัวเก่ามันเป็นไรกับตัวเก่า
ตัวเก่ามันออกใหม่อีกแล้ว
ฮะ
ออกใหม่อีกแล้ว
เฮาซื้อเสื้อมันมาเด้คันบ่ใส่ผัดว่า ซื้อมาแล้วจะเลยได้ปลูก
ป้า จะลงทางได้บ้านนี้
ตัวนี้ตัวใหม่จะก่อนนี่
ตัวใหม่สอง
เท่าไรนี่
ราคาสำคัญ
อืม
เอาตัวใหม่สองลองเบิ่ง
เอาอีกหาก้อนอีก โอ้ยกินลงมันตก โอ้ยจะเอาขึ้นได้บ่เลย
มันก็ลากไปขึ้น
มันก็ว่าลงทุนค่ะ
มันก็ตื้อ
มันสิบ่จมบ่ โซล่าเซลล์กัน
เอาหาก้อนอีกคือเก่า
ได้
เนี่ยสิปลูกขางของน่ะเป็น
บ้านนี้ อันยังมากวมอยู่
ขาตั้ง
เอาตั้งจะได้
ตัวเก่าเหรอตัวมันเรือ
<laughs> เบิดพอดีเนาะ
ซื้อ เดี๋ยวก็ซื้อเอาไม้ไปซื้อผัดตั้งเราอยู่ฮะเดี๋ยวย่ำใส่กัน
นี่ลงไปแล้ว
โอ้ยหวานเนี่ย
ฟ้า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 มันเต้น
ดีใจเลย
อ่า
มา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 ฝนตกฝนตก
อ่า
มันตกมาแล้วอ่ะ
เออ
นี่คือเกิดไปยังฉลาดมันเลยเด้อ
ฟ้าก็ยังมาเต้นเล่นน้ำพี่น้องวะ
ว้าวแดดทำไมยังเต็มถ่อเลย
อือแดดยังงัน7 โมงเด้นี่
แต่จิตวงยังเต็มถ่อแต่ตัว มารุ่นพี่น้องน้ำน้องเขาจีไซอยู่บ่เขาดูดไปเนี่ยเกือบเบิดน้องแหละยังอยู่บนลายบันได อยู่ยังอยู่ประมาณ20%อยู่ในน้องอยู่ในร้อยนะ มันเต็มร้อย
อืม
น้ำยังเหลืออยู่20%น้ำเก่า เอาน้ำใหม่ลง80%เหมือนโตปลาบ่
เออถือว่าเอาขึ้นนั่นสิ ลืม โตอีหยัง
ตอกอัน
เอาขึ้นก็เอาเสือกมาผูกดึงลากขึ้นเลยนะ
มันสิลงไปหยิบยังบ่นี่
ปลาคือสิดีใจเนาะ
บ่นักอะไรแล้วตอนนี้เนาะ เครื่องหารอกันเลยบุญ เครื่องสิละ
ตัวเก่าเด้
ตัวใหม่ก็เลย
เอาตัวเก่าน้ำดิ
อยากฮู้ว่าซั่น
จะคู่ว่าเอาตัวใหม่มาลองน้ำ
มันสิออกทางใด
โอ้ยหลายแห้งอหลี พอแต่เปิดแล้วก็จากๆโลดพี่น้องเอ้ย
แดงมาก
หลายแห้ง ถือว่าแห้งเติบแล้วเนาะซำนี่
แค่ยังบ่ปกติได้นี่
ยังมีบอดบัดอันนั้นอยู่เนาะ
เอาเป็นแบบเดิมฮะ
เอาไปล้างแพงมันก็ล้างแพงมันสิไร ออกก็ดีอยู่
นั่นน่ะแพงนะเฮาแนมไปน่ะเนาะขี้ฝุ่นเต็มเลย
เต็มเลย
ของแพงที่เขาเอามาไว้ดนเด้
ขยายธุรกิจอีกแล้วบ่
ไปเรื่อยๆให้กูบ่มีแนวเฮ็ด
แม่น ใครก็ว่างเปล่า
ก็ถือจะพอมันเต็มหนอง3มื้อเต็มเลยใช่ไหม3 4 โอ้
โอ้ย
ปลาดีใจ
นั่นน่ะบูบี้บูบี้ทางหลังจ้ะ
ถ้าไปหวานแล้วหันน่ะเต็มแหอะหยาได้หันน่ะ
แต่มันมีหลายเนาะ
บายแล้วสิกินยากบัดนี้
หอยกับมะเกลือมันเลยก็ หวานเอาเลย เห็นหัวโตมัน
อุ้มลงนะแม่มันไปทางไหนแน่เนี่ย อุ้มเลย
มันยังบ่ได้เต็มที่เด้เพิ่นเหยียบคราวเดียว
แค่เธอละครึ่งเด้หมดแรกก็มาปีกใหม่
เอาตัวนั้นคือจมเลยตัวน่ะ
ไป
ก้อนแรกอะที่เจ้าเหยียบมันแม่นติ
จมเลยในสายมันก็พูดมา
เหยียบลงบ่
เฟืองใหม่กับเฟืองเก่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
ลองเบิ่ง
อื้อ
ตัวก่อนนี้ที่เครื่องเก่าก็
แม่นชุดก่อนน่ะเฟืองเก่า
แล้วก็ เอาตัวใหม่มารุ่นมันอีก ตัวใหม่จะก่อน
สอง
ไม่ใช่เครื่องใหม่
จังเด้
เล่นอ่ะ
เอาตัวใช่คือว่าหาก่อนเออเหยียบก่อน เพราะว่าผมนี่บ่บัดนี้
เออขางนี้
<laughs> จักจากลง ปลานี่คือสิแบบ โอ้ย น้ำมันหน่อยเด้กระชุ่มมันนั้นมันอยู่
เอาเต็มน้องคักๆเอาแล้ว
บกอีก ปล่อยใส่อีกเบาะคันบกอะ พี่น้องเอ้ย สิปลูกทางหลังของน้ำไป เก็บภาพบรรยากาศเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง